สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ลุงสมคิดนะครับ การทำเกษตรนะครับคนที่จะมาทำเกษตรจริงๆจังๆนะครับควรจะมีอยู่4อย่างนะครับ มีอยู่4อย่าง ทำได้แน่นอนนะครับ1ต้องมีความขยันมีความอดทน มีใจรักเกษตรแล้วก็ที่สำคัญจริงๆนะครับคือต้องรู้จักสังเกตนะครับถ้าท่านมีอยู่4อย่างนี้ทำเกษตรได้แน่นอนนะครับ อยากจะ กราบเรียนให้พี่น้องได้เข้าใจว่าลุงสมคิดนะครับ เกิดในครอบครัวที่ทำเกษตรมาตั้งแต่เล็กก็จริงนะครับแต่ในช่วงชีวิตช่วงหนึ่งลุงสมคิดก็มาทำงานประจำทำงานโรงงานเหมือนกันเหมือนกับมีลูกหลานหลายๆคนนะครับที่กำลังคิดว่าอยากเดินตามอยากจะทำตามลุงสมคิดเนี่ย เพราะว่าสุดท้ายเราทำงานประจำนะครับสุดท้ายเราก็ต้องเกษียณหรือว่าเราจะต้อง หยุด ในการทำสักวันใดวันหนึ่งเราอยากมาหาทำอาชีพที่มันเป็นหลักจริงๆจังๆครับ อยากจะให้พี่น้องรู้ว่าถ้าเราจะมาทำอย่างนี้เหมือนกับลุงสมคิดเนี่ย ที่ผันตัวเองมาทำเกษตรเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างที่จะต้องเตรียมนะครับ ลุงสมคิดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับไม่ได้อยู่ในวนเวียนอยู่ในการเกษตรแล้วลุงสมคิดได้วิธีการ ได้อย่างไรนะครับแล้วรู้ว่าอันนี้ควรปลูกอย่างไรอันนี้ควรดูแลอย่างไรเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากการสังเกตนะครับ การสังเกตล้วนๆที่ลุงบอกว่ามีความขยันอดทนใจรักแล้วก็รู้จักสังเกตนะครับ ลุงสมคิดนะครับวนเวียนอยู่กับการทำงานประจำแล้วก็ออกมายึดอาชีพรับเหมาก่อสร้างอยู่ 14-15 ปีนะครับ จนมาเจอวิกฤตโควิดนะครับถึงได้ผันตัวเองมาทำเกษตรแบบจริงๆจังๆตอนแรกนะครับลุงก็ทำลองผิดลองถูกเหมือนกันนะครับลองผิดลองถูกเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า เรามาทำปั๊บเราเก่งเลยไม่ใช่นะครับทุกอย่างจะต้องมีจุดเริ่มต้น แต่จุดเริ่มต้นนั่นล่ะจะเป็นอาจารย์ให้เราดีที่สุดนะครับ และใครที่ดูลุงสมคิดมาหลายๆคลิปนะครับ ลุงสมคิดได้ถ่ายทอดจนหมดเปลือกเลยนะครับถ้าใครดูจริงๆจังๆนะครับดูจนหมด จนจบคลิปน่ะ จะรู้ว่า รายละเอียดในการปลูกแต่ละอย่างแต่ละอย่างทำอย่างไร โดยที่สิ่งที่ลุงได้ถ่ายทอดนะครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับ ทุกความรู้ทุกรายละเอียดที่ลุงได้ถ่ายทอด ลุงได้มาเพราะการสังเกตนะครับ ลุงไม่ได้ไปดูใครเลยนะครับมีใจรักมีความขยันมีความอดทนมีใจรักแล้วก็การสังเกต เราประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ทำแล้วต้องสังเกตดูว่า อย่างลุงบอกว่าเราจะต้องเตรียมดินเราจะต้องฟื้นฟูสภาพดินก่อนที่เราจะปลูกนะครับ อันนั้นคือลุงก็ได้มาจากสังเกตเหมือนกันนะครับพี่น้องก็ลองทำดูแล้วก็สังเกตว่า ถ้าทำตามที่ลุงสมคิดบอกเนี่ย สังเกตว่าพืชมันตอบสนองอย่างไรนะครับ มันตอบสนองไปในทางที่ดีหรือตอบสนองไปในทางที่แย่ นั่นแหละ ถ้าทำแล้วนะครับรู้สึกว่า มันใช่เลย ก็คือเราถูกทางแล้วก็เราก็จำนะครับจำว่าอันนี้โอเคนะ สิ่งที่เราทำมาตลอดน่ะ มันเป็นลักษณะอย่างไรแล้วก็มาทำตามลุงสมคิดแล้วมันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับก็ให้จดให้จำว่าเราควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้ การมีความขยันอดทนนะครับ คือเราทำเกษตรนะครับพี่น้องสำคัญนะปลูกพืชหมุนเวียนปลูกพืชอายุสั้นเนี่ย สำคัญอย่าให้แปลงรกเป็นอันขาด อย่าให้หญ้ารกนะครับการทำเกษตรแบบนี้ไม่เหมือนกับการทำผลไม้นะครับไม่เหมือนการทำไม้ยืนต้นมันจะคนละอย่างเพราะระบบรากเขาจะเป็นคนละแบบนะครับ พืชทุกชนิดนะที่เป็นผักสวนครัวเขาจะหากินอยู่ตื้นๆนะครับ การที่เราทำให้ฟื้นฟูสภาพให้ดินมันหลวมให้อากาศถ่ายเทลงดิน ได้สะดวกนะปลูกอะไรมันก็งามนะครับปลูกอะไรก็งามหมดเลยนะครับแล้วก็การใส่อินทรีย์วัตถุในดินเพื่อให้ดินน่ะมันมีโครงสร้างที่ดีเพราะว่า ไอ้ปุ๋ยคอกต่างๆปุ๋ยคอกอะไรก็ได้นะครับที่เราใส่ไปในดินเนี่ยเขาจะไปฟื้นฟูสภาพดิน ให้ดินมีสภาพที่พร้อมที่จะทำการเพาะปลูก ทำอะไรแล้วก็งามนะครับแล้วก็การดูแลวัชพืช ดูแลวัชพืชให้แปลงเราสะอาดอย่างสม่ำเสมอนี่คือหัวใจเลยนะครับหัวใจ บางคนก็ทำแล้วก็ไม่ค่อยดูแลนะครับหรือ การที่เขาจะกำจัดวัชพืชแล้วเขาจะเน้นเรื่องความสะดวกสบายก็คือ อาจจะใช้ยากำจัดวัชพืชมาพ่นนะครับลุงสมคิดก็มีพ่นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับก็มีบ้าง อย่างกรณีมะเขือเปราะเนี่ย อาจจะมีนิดหน่อย แต่ว่าห้ามไปพ่นใกล้โคนต้นใกล้ต้นเด็ดขาดและก็ยาที่พ่นเนี่ย ที่จะไม่กระทบระบบรากก็คือจะเป็นยาประเภทเผาไหม้ยาเผาไหม้ก็คือโดนตรงไหนไหม้ตรงนั้นตายตรงนั้นไม่ซึมลงรากนะครับไม่ทำลายลงไปถึงระบบรากก็คือจะลวกแค่ในส่วนที่โดนยาแต่ยาที่ห้ามฉีดนะครับก็คือยาที่พ่นลงไปแล้วก็เขาไปตัดระบบส่งอาหารก็คือลงไปถึงรากเลยอันนั้นจะตกค้างในดินเยอะนะครับ และคลิปหน้านะครับลุงสมคิดจะมาบอกว่า มีพี่น้องหลายคนสงสัยว่าเฮ้ลุงสมคิดอ่ะ ปลูกอะไรก็ไม่คลุมนะครับไม่ได้ใช้พลาสติกดำคลุมแล้วเขาเอาหญ้าได้อย่างไรทำไมถึงเอาทันนะครับทำสองคนกับป้า แล้วดูแลยังไงทำไมไม่มีหญ้า เดี๋ยวคลิปหน้านะครับลุงจะมาอธิบายลึกในส่วนที่ลุงกำจัดวัชพืชในแปลงเนี่ยลุงกำจัดยังไงนะครับให้มัน แปลงสะอาดนะครับไม่ให้รก เราก็ต้องมีความขยันอดทนด้วยนี่แหละหนึ่งนะครับแล้วก็มีเทคนิคนะครับเทคนิคสำคัญนะครับเทคนิคในการเกษตรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่เราจะทำเกษตรให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ หวังว่าสิ่งที่ลุงได้ถ่ายทอด มาได้หลายคลิปแล้วนะครับ ลุงถ่ายทอดจากใจลุงเลย เพื่อหวังว่าในสิ่งที่ลุงได้ถ่ายทอดไปนั้นน่ะจะเป็นประโยชน์ให้กับ ให้ลูกให้หลานต่อไปภายภาคหน้า จะเป็นวิทยาทาน สร้างสิ่งนี้ไว้เพื่อให้ ลูกหลานได้สืบทอด จะมีคนรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆที่อยากจะมาทำเกษตรนะครับ ก็สามารถที่จะ มาได้ดูสิ่งที่ลุงได้ถ่ายทอดไว้ในคลิป ฝากไว้ในระบบของ YouTube เพื่อที่ให้ลูกหลานได้มาศึกษานะครับ ได้หาความรู้ว่าเราจะทำเกษตรยังไงจะให้มันอยู่รอด นั่นแหละครับ คือมันก็ไม่ยากทำเกษตรไม่ยากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ง่าย ถ้ามีอยู่ 4 อย่างที่ลุงได้กล่าวมาแล้วนะครับ มีความขยันอดทน แล้วก็มีใจรัก เกษตรนะครับ แล้วก็ รู้จัก สังเกตนะครับ สังเกตว่าทำอย่างนี้ มันมีผลอย่างไรทำอย่างนี้มันมีผลอย่างไร เราก็จำ สิ่งนี้มันพลาด สิ่งนี้มันไม่ดี เราก็จำว่าอย่างนี้ อันนี้ไม่ควรทำนะ อันนี้มันไม่ดีทำไปแล้วมันก็ไม่เป็นผลดีกับพืชเรา เราก็ต้องจำนะครับ และสิ่งสำคัญน่ะ เราต้องขยันหมั่นเพียร เราต้องอดทนในการที่จะ สู้กับปัญหาที่มันจะเกิด อย่างปัญหาวัชพืชนะครับ วัชพืชนี่คือมันเป็นปัญหาหลักนะครับ ในการทำเกษตรในลักษณะที่เราปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะมี ประโยชน์บ้างนะครับ ให้คนที่อยากจะมาทำเกษตรได้ ตระหนักว่าเราจะเตรียมอะไรนะครับ เราจะเตรียมอะไรในการที่เราจะมาอยู่ใน การเกษตร มาทำเกษตรแบบจริงๆจังๆนะครับ นี่ที่ลุงกล่าวมานี่คือการทำเกษตรแบบจริงๆจังๆ ไม่ใช่การทำเกษตรแบบว่าที่เรามีเงินเยอะๆแล้วมาทำแบบเป็นงานอดิเรกเล็กๆน้อยๆนะครับทำเกษตรแบบเลี้ยงชีวิตเลยนะครับ ทำเกษตรแบบสร้างรายได้ มันจะต้องมีดีเทลลึกๆลงไปหลายอย่างนะครับ ให้เราศึกษาในคลิปของลุงนะครับ ศึกษาดูดีๆมันสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้จริงๆ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องนะครับ ไม่มากก็น้อย ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงปกปักรักษาพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ จงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองหวัง ขอให้หวังอะไรก็ให้หวังในสิ่งที่ ไม่เป็นสิ่งที่เดือดร้อนต่อตัวเองและผู้อื่น ก็ขอให้หวังนั้นจงสำเร็จผลในเร็ววัน สวัสดีครับ